โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยในข้อที่หน้าที่ เก้าสิบเก้า นะครับ หน้านี้นะ ข้อที่หนึ่งเขา ถามว่านะครับ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่า ถ้าโยนก้อนหินลงไปในน้ำ นะ ที่มีใบไม้ลอยอยู่เหนือเหนือผิวน้ำ จะทำให้ผิวน้ำและใบไม้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร นะครับ แนวคำตอบก็คือเมื่อโยนก้อนหินลงไปในน้ำจะทำให้ผิวน้ำ กระเพื่อมขึ้นลง นะเกิดเป็นคลื่นผิวน้ำแพร่ผ่านใบไม้ ขณะเกิดคลื่นจะมีเพียงพลังงาน ที่ถ่ายโอนผ่านผิวน้ำ อนุภาคของน้ำไม่เคลื่อนที่ ทำให้ใบไม้กระเพื่อมขึ้นลงอยู่กับที่ก็หมายความว่าพลังงาน มันจะผ่าน ตัวกลางคือน้ำไปนะแต่ว่า ผิวน้ำมันจะกระเพื่อม ขึ้นลงใบไม้ที่อยู่บนผิวน้ำ ก็จะกระเพื่อมขึ้นลงด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นคลื่นอะไรครับ คลื่นตามขวางใช่ไหมครับเพราะว่าทิศทางของคลื่นกับทิศทางของอนุภาคนั้น มันตั้งฉากกัน โอเคเรามาดูข้อที่สองนะครับ จัดจำแนกคลื่นที่กำหนดให้ถูกต้องตามประเภทของคลื่น เขาให้คลื่นมาดังนี้ก็คือคลื่นในเส้นเชือก คลื่นวิทยุ คลื่นอัดและดึงในสปริงคลื่นผิวน้ำแสงที่มองเห็นคลื่นเสียง รังสีอัลตราไวโอเลตคลื่นไมโครเวฟนะครับนี่คือสิ่งที่โจทย์ให้มานะครับ แล้วก็เขาให้เอาสิ่งเหล่านี้มาใส่ให้ถูกต้องโอเคเรามาดู อันแรกด้วยกันเลยนะครับ คลื่นตามขวางมีอะไรบ้างแน่นอนครับมีคลื่นในเส้นเชือก นะครับมีคลื่นผิวน้ำ คลื่นไมโครเวฟแล้วก็คลื่นวิทยุ นะสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นคลื่นตามขวาง คลื่นตามยาวอันนี้ก็เป็นคลื่นกลชนิดหนึ่งนะคลื่นตามขวางกับคลื่นตามยาวเนี่ย ถือว่าเป็นคลื่นคลื่น นะครับ คลื่นที่ เรียกได้ว่า ทิศทางของคลื่นกับอนุภาคมันมันเคลื่อนที่ตั้งฉากกันเนาะ โอเค มาดูคลื่นตามยาวเนาะ ก็เช่นคลื่นอัดและ ดึงในสปริง นะมีการบีบอัดบีบอัดไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าคลื่นเสียง เสียงของเราก็จะทำให้อากาศถูกบีบอัดบีบอัดไปเรื่อยๆทิศทางของคลื่นกับอนุภาคจะขนานกัน นะครับ ต่อมามาดูคลื่น กลนะครับ คลื่นกลก็คือคลื่นที่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ เช่นอะไรบ้าง เช่นคลื่นในเส้นเชือก คลื่นอัดและดึงในสปริง คลื่นผิวน้ำ คลื่นเสียง พวกนี้ต้องอาศัยตัวกลางทั้งสิ้น คลื่นในเส้นเชือกก็ตัวกลางคือเชือก คลื่นอัดและดึงในสปริง ตัวกลางก็คือสปริง คลื่นผิวน้ำตัวกลางคือน้ำ คลื่นเสียงตัวกลางคืออากาศนะครับ สุดท้ายคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ก็จะมี อะไรบ้างคือคลื่นวิทยุ มีแสงที่มองเห็น รังสีอัลตราไวโอเลต แล้วก็มีคลื่นไมโครเวฟ นะครับ โอเค อันนี้ก็คือเฉลยในหน้าที่ เก้าสิบเก้า นะครับ